เอาหลอดมาให้ดูดด้วยนะคะ
เอจีเปิดถังขี้เลยครับ
กล้วยผู้ใดปลูกงาม
อุ้ยกล้วยหอมฉัน
อีดีนะไอ้ตาขอลูกมันไง
อีหลี
อีหยังคือสิว่ากล้วย
แรงเดี๋ยวเอาไปให้ได้
ลูกไหนเอาสองลูกเด้อ
เดี๋ยวฉันจัดให้เลย
อีจับดู
เขามาซื้อแล้วเขามาตัดต้นกล้วยกัน
ยุ่งออกมาเต็มเลย แม่นยุ่งบ่หน่อย
ไม่มี ขุดมาได้มันเหม็นย่ำเลี่ยนต้องจุดย่ำแรง มีคนขี้ไหมคะ เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยใส่ส่งก่อน
Wow.
คว่ำคว่ำ เดี๋ยวจะตัดต่อเองก็ได้